เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็พาหลบ สายตานะครับมาพักกับ สิ่งสีเขียวๆนะครับ สบายตาลมเย็นๆนะครับผมไม่รู้ลมเข้าหรือเปล่า คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมา ชม หรือมามาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับในการ ปลูกพืชผลนะครับ วันนี้ก็จะเอาตัวอย่างมาเป็น ลูกฟักแฟงนะครับ ตัวนี้ลูกฟักแฟงที่เขาขายกันตามร้านที่ขายต้นไม้นะครับที่เป็นซองประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ เอาเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับ ทุกพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะมีพวกแมลงเยอะหน่อยก็ ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีแมลงนะครับ ปลูกยังไงลูกก็ร่วงลูกก็เหลืองร่วงไม่เคยติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟักทองหรือว่าพวกแตงโมหรือว่าจะเป็น ลูกน้ำเต้านะครับพวกนี้มันคือ ถ้าไม่มีแมลงช่วยผสมนะครับมันก็จะ ลูกมันก็จะร่วงนะครับเหลือง จะไม่ค่อยติดนะครับสังเกตง่ายๆครับลูกฟักทองนะครับเวลามันเกิดขึ้นมานะครับ ตามข้างบ้านอย่างเงี้ย คือมันเกิดขึ้นเองนะครับ เวลามันมีลูกเราก็คิดว่ามันจะติดนะครับใบมันจะใหญ่มากอะไรประมาณนี้เนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ติด หรือบางทีก็ติดแบบ ติดมาก็ลูกเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ ก็เหตุผลก็จะมีประมาณว่า สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ไม่ค่อยดี คือมันเกิดจากลูกที่ลูกเล็กๆนะครับอย่างเช่นฟักทองเงี้ย ถ้าฟักทองที่ลูกเล็กๆนะครับ สายพันธุ์ไม่ดีเวลามันเกิดขึ้นมามันก็ ลูกมันถ้าติดอย่างเงี้ยมัน มันก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ อีกอย่างหนึ่งก็ การผสมเกสรไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะครับมันก็จะเป็นลูกเล็กๆเนาะ ส่วนวันนี้ก็จะเอาเทคนิคนะครับการผสมเกสรนะครับอย่างลูกนี้นะครับ ก็จะมีลูกรุ่นพี่เขาลูกนี้นะลูกใหญ่ๆนะครับ ลูกนี้จะใหญ่ คือถ้าเพื่อนๆปลูก เอาเป็นฟักแฟงแล้วกันนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นลูกเล็กๆขึ้นมาแล้วก็จะมี ดอกเหลืองๆอยู่ตรงตูดเขานะ ใช้ภาษานี้แล้วกัน <laughs> ก็ให้เพื่อนๆนะครับช่วยเขาผสมเกสรโดยการ เราไปหาดอกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เด็ดมาดอกนึง เดี๋ยวผมหาดู มีไหม ก็หาดอกมันเนาะประมาณดอกหนึ่ง เอามาช่วยเขาผสมนะครับ คือเอามาผสมตรงตูดเขานี่แหละนะครับ มันจะมีเหมือนดอกดอกเหมือนกัน แต่ว่าลูกนี้มันจะเป็นดอกแล้วก็มีลูกด้วย แต่ว่าเราต้องทำตอนที่เขาเล็กๆนะครับ ตอนที่เขากำลังบานออกมา คือดอกเขาจะบานออกมาแล้วเราก็เอาดอก ตัวนี้นะครับ แกะออกมาเลยประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ คือทำช่วงที่มัน เช้าๆหน่อยนะครับ คือไม่มีแสงแดดนี่แหละ เขากำลังไอ้นี่นะครับ แล้วก็แกะออกมา แล้วเราก็เอาไปใส่ตรงตูดนี้นะครับ หลายท่านอาจจะรู้นะครับ ก็คงเคยทำ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ทำนะครับ บางทีปลูกแล้วทำไมมันไม่ติดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ลองเอาไปทำดูนะครับ อย่างลูกนี้ก็ อย่างใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่นะครับ เทียบกับมือผมก็ใหญ่มาก อันนี้ก็ปลูกได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าผมเอาไว้ไม่เยอะ ก็เอาไว้แค่สองสามลูกนะครับ อย่างลูกนี้ก็ติดแล้วนะครับ คือ ถ้าเราเอาไว้เยอะนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าผมเอา ไว้น้อย เพราะว่าผมจะเอาลูกนี้ให้มัน แก่ก่อน จากนั้นผมก็จะปล่อย ปล่อยให้ติดเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่า จะได้แจกเพื่อนๆเขา สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ ปลูกแล้วลูกลูกมันชอบหลุด ชอบเหลือง ชอบเน่านะครับ ก็เอาวิธีการผสมเกสรไปดูนะครับ ไปผสมดู เพราะว่าพื้นที่ต่างพื้นที่บางทีมันก็ไม่มีพวกผีเสื้อไม่มีแมลงนะครับ เราก็ต้องช่วยเขาผสมนะครับ มันจะได้ติด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอา สาระดีๆมาฝากนะครับ เผื่อมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็ขอลาไปพร้อมกับลูกฟักลูกนี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ